สวัสดีครับ เรามาดูพันธุ์อ้อยพันธุ์ขาวไต้หวันนะครับ เรานำเข้ามา3 ปีแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้กอแรก ๆ เลยที่เรานำเข้ามานะฮะลำใหญ่ครับ ลำหนึ่งขนาด3 โลถึง7 กิโลนะครับ บางลำเป็น10 กิโลนะฮะแต่ว่าเราถัวเฉลี่ยเราอยู่ประมาณสัก7 กิโล เป็นอ้อยที่มีคุณภาพมาค่อนข้างดีมากเลยครับไส้ไม่กวง หวานกลมกล่อมนะครับ ถือว่าอร่อยมาก ลำใหญ่ ได้น้ำเยอะครับ แล้วสีของน้ำนี่ถือว่าสวยมากครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกับพันธุ์อื่นๆนะครับ เราถือว่าเราสู้ได้สบายนะฮะ ทั้งเรื่องรสชาติความหอมการแตกกอ นะครับสีสวยสีน้ำนี่สวยมาก ขนาดลำนี่ไม่ต้องกลัวครับ เห็นไหมครับ อันนี้3 ปีแล้วนะครับ3 ปีแต่ว่าเราก็ตัดไปหลายสองรอบแล้วนะครับ แต่เราตัดไปไม่หมดครับลำเล็กๆเราไม่ได้ตัดไปครับ นี่ครับ น้ำหนักดีมากครับแล้วเก็บไว้ได้นานนะฮะอย่าลืมนะครับเก็บไว้ได้นานนะครับตัดมาแล้ว อยู่ได้เป็นอาทิตย์ครับไม่ข้อไม่แดงนะครับ ข้อไม่แดงนะครับ เราเลี้ยงดีๆให้น้ำดีๆนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนี่ไม่ต่ำกว่า3 นิ้วนะฮะ ไม่ต่ำกว่า3 นิ้วนะครับ เห็นไหมครับลำใหญ่มากนะครับ เห็นไหมครับ สนใจติดต่อได้นะครับ 0866181453 ครับสวนบุญบันดาลปากช่องนะครับ สวัสดีครับ